สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับผม วันนี้ฟุตบอลน้อยนะครับ เพราะว่าเข้าสู่เบรกทีมชาติแล้วก็จะมีแต่ลีกรองรองลงเตะกันนะครับ แต่ว่าเรื่องของทัศนฟุตบอลเหมือนเดิมครับ ยังจัดมาให้สองคู่นะฮะ อันดับแรกก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสโวท็อปนะครับ เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับของ Leeds United เลยนะครับ มีทั้งเรื่องมากมายเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับ ที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับ ก็มั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเกิดสนใจสมัครแอดไลน์มาได้เลยที่แอดไลน์ สี่เจ็ดแปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับทัศนะเหมือนเดิมจัดมาให้สองคู่นะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนนะครับ จะเป็นลีกาสองเยอรมันนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างดุสเซลดอร์ฟเจอกับโบคุมนะครับ สองทีมนี้จัดว่าเป็นสองทีมที่มีความสูสีกันสูงเลยนะครับ ถ้าฝั่งโบคุมต้องบอกว่าเกมนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดชนะปุ๊บเนี่ยจะแซงฮัมบูร์กขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีเลยนะครับ ก็ดูแล้วเกมนี้น่าจะเน้นเต็มที่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ถือเป็นงานที่ง่ายนะ เพราะว่าทางฝั่งของดุสเซลดอร์ฟเป็นทีมที่ผลงานปีนี้ในบ้านค่อนข้างโหดเลยนะครับ ชนะมาเยอะมาก ผลงานดีชนะเยอะยิงเยอะ นะครับ ถือว่าเป็นข้อดีข้อได้เปรียบในวันนี้เลยนะครับ ซึ่งเกมเนี้ย ถ้าดูจากราคาที่เปิดมาให้เสมอกันผมคิดว่าโอเคแหละโบคุมอันดับสูงกว่า แล้วก็มีลุ้นในการเป็นจ่าฝูง แต่วันนี้มองว่าการไปเยือนดุสเซลดอร์ฟมันไม่ง่าย เพราะว่าผู้อย่างที่บอกไปคือเจ้าถิ่น ผลงานในบ้านค่อนข้างดีมากๆในปีนี้นะครับ ผมคิดว่าวันนี้การเล่นในบ้านกับราคาเสมอคิดว่าน่าเชียร์นะ ผมให้ไว้ใจไปที่ดุสเซลดอร์ฟก็แล้วกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่สเปนลีกรอนบ้างนะครับ จะเป็นซาราโกซ่าเจอกับมิลันเดสนะครับ ซาราโกซ่าปัจจุบันเป็นทีมหนีตายนะครับ ตอนนี้ต้องการแต้มอย่างมากในการลุ้นอยู่รอดต่อไปนะครับ ส่วนทางมิลันเดสก็ต้องการแต้มเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นทีมที่มีลุ้นอยู่ในการชิงโควต้าเพย์ออฟเลื่อนชั้นสู่ลาลิกาสเปนนะครับ ก็ดูแล้วเกมนี้น่าจะสู้กันสนุกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกันในเรื่องของผลงานถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้พอๆกันเลยนะ แต่ผมมองว่าส่วนตัวทางฝั่งของมิลันเดสมีภาษีดีกว่าตรงที่ว่าการเจอกันที่ผ่านมา head to head นะครับ สี่นัดที่ผ่านมา พวกเขาไม่แพ้ซาราโกซ่าเลยนะ แล้วก็ชนะไปถึงสามเกม ก็คิดว่าวันนี้นะครับทุกอย่างดูดีกว่านะครับ ราคาเปิดมาวันนี้นะครับ ให้ทางฝั่งซาราโกซ่าเป็นฝ่ายต่อด้วย ผมว่าวันนี้อย่างน้อยมิลันเดสก็มีดีพอกับการบุกไปแบ่งแต้มไปอย่างน้อยนะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ผมให้เลือกไปเลยครับที่ ดุสเซลดอร์ฟแล้วก็มี มิลันเดสนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางซับโบท็อปนะครับมีบริการดีๆมากมายนะครับเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับที่สำคัญคือเรื่องของการเงินนะครับมั่นคงปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดสนใจ สมัครแอดไลน์มาได้ที่แอดไลน์ สี่ เจ็ด แปด พี เอส จี วาย ดับเบิลยู นะครับ สวัสดีครับ